สวัสดีอาจารย์ประจำรายวิชานะครับ ผมขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อนายกรรชนิพล อ้นมีนะครับ เป็นนักศึกษาคณะครุศาสตร์สาขาวิชาภาษาไทย รหัสนักศึกษานะครับ ศูนย์ห้า นะครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอเรื่องราวเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เป็นเรื่องราวของสตรีที่ยึดมั่นในความรักนั่นเองครับ อ่ะ นึก นึกถึงใครกันบ้างเมื่อเห็นหน้าปกที่เป็นดอกกุหลาบแบบนี้ มัทนะพาธาหรือเปล่า อ่า ไม่ใช่ครับ เรื่องนี้นะครับ ไม่ใช่เรื่องมัทนะพาธาครับ แต่เป็นเรื่องของสาวิตรีนะครับ สาวิตรีนะครับ จะเป็นเรื่องราวรักแท้นะครับ ที่แม้ความตายเนี่ยก็ไม่อาจพรากความรักแท้ของนางได้นะครับ เนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรนะครับ เรามาไปดูกันเลยครับ สำหรับคนแต่งก็คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หกครับ เรามาติดตามต่อกันในเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่าครับ พระนางสาวิตรีนะครับ เติบโตขึ้นนะครับ จนถึงเวลาที่จะมีคู่ครองได้แล้วเนี่ย พระราชานะครับ เห็นว่าไม่เห็นมีใครมาสู่ขอนางเลย ก็เลยได้ให้ นางเนี่ยออกเดินทางหาสามีเองครับ ต้องบอก ต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องเนี้ยนางออกเดินทางไปตามหาสามีเองในป่าด้วยนะจ๊ะ ไม่ใช่ผู้ชายที่แบบ ไม่ใช่ปกติเรื่องของวรรณคดีไทยนะ ที่แบบเออผู้ชายจะเดินทางเข้าป่าแล้วแบบ ได้หญิงได้อะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ไม่จ้ะ พระนางเองเลยจ้ะ เดินหาสามีเองจ้ะ เออ อ่ะ เมื่อพระนางเนี่ยได้เดินทางหาสามีไปเรื่อยๆนะ ก็ได้เดินทางไปถึงเมืองนึงนะครับ เป็นเมืองของมหาราชจันทาเชนนะครับ ซึ่งมีมาดันนะครับ ราชกุมารของมหาราชนั้นนั้นนะครับ ต้องบอกว่ามาดันเนี่ยเป็นคนที่มีนิสัยเลวร้ายมาก แล้วก็มักมากในกาม แล้วก็ไม่ให้เกียรติของสตรีเลยนะครับ เมื่อเห็นพระนางสาวิตรีนะครับ เดินทางมาถึงก็เลยคิดจะย่ำยีแล้วก็ข่มเหงนาง แต่ว่าพระนางนะครับได้ใช้สติปัญญาของพระนางนะครับ หลอกมาดันนะครับ โดยทำพิธีนะครับ เกี่ยวข้องเป็น พี่น้องร่วมสาบานกับพระนางเองนั่นเองครับ อ่ะ เมื่อพระนางเนี่ย เออได้ ได้เห็นว่า เออ นางแบบ เออ สามีเมืองนี้ก็คือบอได้เลย นางก็เลยแบบเดินทาง ออกเดินทางต่อนะครับ นางนะครับ ได้ออกเดินทางไปนะครับ เพื่อหย่อนอารมณ์ โดยที่ได้ขี่ม้ามาถึงที่แห่งหนึ่งครับ ม้าก็หยุดนะตรงนั้นไม่ยอมไปไหน แล้วจู่ๆนะ นั้นเองนะครับ นางก็ได้ยินเสียงคนตัดไม้นะครับ ดังขึ้น นางจึงแอบเข้าไปดูแล้วก็พบกับว่า เจอชายหนุ่มรูปงามนะครับ กำลัง ต่อว่านางยักษ์นะครับ ไม่มีความยังอายเลยว่าเออเป็นผู้หญิงนะจะมาเข้ามาแบบขอหลับนอนกับผู้ชายอย่างเงี้ยมันไม่ดีเลยนะ อ่า เมื่อนางสาวัตตีนะครับ ได้ฟังดังนั้นนะครับ นางก็เลยแบบเออตกหลุมรักชายหนุ่มขึ้นมาทันทีเลยครับ ต่อมานะครับ ก็ให้ เอ่อ องครักษ์ที่ตามมาเนี่ยได้เข้าไปสู่ขอกับ พ่อของ สัตยวานนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าสัตยวานเนี่ยเป็นลูกของกษัตริย์นะครับ ที่พลัดพรากหรือว่าตกบัลลังก์มามาอาศัยอยู่กลางป่านะครับ คือทีนี้นะครับ ก็เลยให้สู่ขอไปตัดภาพมาที่งานมงคลสมรสระหว่าง สาวิตรีแล้วก็สัตยวานนะครับ ก็ได้เกิดขึ้น ก็คือแต่ว่าในระหว่างที่จัดงานเกิดขึ้นนั่นเองครับ ได้มีฤาษีนาครัตมุนีนะครับ ก็ได้เดินทางเข้ามาเพื่ออวยพรแก่สัตยวานแล้วก็สาวิตรีด้วยครับ แต่ระหว่างที่กำลังเดินทางนะครับ พระฤาษีนะครับ ได้พบกับพญายมราชนั่นเองครับ คือพญายมราชเนี่ยครับ ได้บอกกับฤาษีว่า เอ่อชีวิตของสัตยวานเนี่ยเหลือเหลือเวลาอีกหนึ่งหนึ่งปีเท่านั้นนะครับ เมื่อฤาษีได้ฟังนั้นก็เลยบอก ก็เลยได้ไปบอกนางสาวิตรีนะครับ แต่ว่านางสาวิตรีเนี่ยก็ยังยึดมั่นในความรัก แล้วก็จะแต่งงานกับสัตยวานเช่นเดิมครับ เอ่อนางสาวิตรีเนี่ยก็แบบเมื่อได้รู้ว่า สัตยวานที่เป็นสวามีของตนเนี่ยจะต้องเสียชีวิตหลังจากที่แต่งงานกับนางหนึ่งปีนะครับ นางก็เลยแบบได้คิดวางแผนต่างๆ มากมายไม่ว่าจะเป็นการบำเพ็ญตบะเอ่อเสริมบุญบารมีแบบให้ออร่าปีปับต่างๆมากมายนะครับ นางก็ได้บำเพ็ญมาจนกระทั่งถึงวันที่ วันตายของสัตยวานนะครับ ก็คือวันนี้นะครับเป็นวันที่สัตยวานเนี่ยจะต้องออกไปเข้าป่าเพื่อไปเก็บฟืนแล้วก็หาผลไม้นะครับ เพื่อมา ประทังชีวิตนะครับ ก็คือนางสาวิตรีเนี่ยก็เลยแบบขอไปด้วยได้ไหมพี่ คือแบบน้องอยากไปมากจริงๆครั้งนี้ให้น้องไป เมื่อสัตยวานก็เห็นดังนั้นก็เลยให้นางสาวิตรีนะครับ ติดตามไปด้วย อ่ะเมื่อเดินทางเดินเดินเดินไปจนกระทั่งถึง กลางป่านั่นเองครับ จู่ๆนะครับ พระสัตย วานเนี่ยก็ได้เป็นลมหมดสติไปแล้วก็ นาง สาวิตรีนะครับ เห็นเข้าก็เลยเข้ามา ให้ให้สัตยวานเนี่ยได้นอนตัก หลังจากที่นางสาวิตรีนะครับ กับพระสัตยวานเนี่ยนั่งพักอยู่ก็เลย เกิดการที่สัตยวานเนี่ยถึงฆาตแล้วก็เป็นลมสิ้นชีวิตบนตักของพระนางไปนั่นเองครับ ทีนี้นะครับ หลังจากที่สัตยวานเนี่ย สิ้นชีวิตนะครับ พยมนะครับ ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเพื่อมารับดวงวิญญาณของสัตยวานนะครับ ตามที่นางสาวิตรีนะครับ คาดการไว้นะครับ นางสาวิตรีนะครับได้ มองเห็นพระยมนะครับ แล้วก็ได้ติดตามพระยมไป นางเนี่ยได้ชักชวนพระยมคุยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการถกเถียงถกเถียงเรื่องปรัชญาชีวิต คุณธรรมหรือว่าศีลต่างๆครับ จนพระยมเนี่ยพึงพอใจแล้วก็ ให้นางเนี่ยขอพรได้นะครับนางจนมาถึงพรข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือพระยมเนี่ยได้ประทานพรให้นะครับ นางก็เลยแบบขอพรข้อนี้ว่า พยมลูกเนี่ยขอพรหนึ่งอย่างนะพยมขอให้เนี่ยลูกเนี่ยมี ลูกเป็นร้อยๆคนพยมได้ยินดังนั้นก็เลยประทานพรให้พยมท่านประทานพร ให้ บุตรข้าให้ข้าเนี่ยมีลูกหนึ่งร้อยคน แต่ข้าเนี่ยจะมีลูกได้อย่างไรในเมื่อข้าปราศจากสามีพยมได้ยินอย่างนั้นก็เลย นางคนนี้เป็นคนที่แบบฉลาดจริงๆ แล้วก็แบบยึดมั่นไม่ยอมไม่ยอมแพ้อุปสรรคจริงๆพยมก็เลย คืนวิญญาณของสัตยวานให้ร่างแล้วก็หลังจากนั้นนะครับ สาวิตรีแล้วก็ สัตยวานเนี่ยก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขมีลูกมีหลานหนึ่งร้อยคนตามที่นางขอพรไว้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องสาวิตรีนะครับจะเห็นว่านางเนี่ยไม่ยอมท้อต่ออุปสรรคต่างๆมากมายนะครับก่อนที่เราจะจากกันไปเนี่ยขออนุญาตฝาก บทกลอนสักหนึ่งบทนะครับไว้ก็คือดูดอกไม้เบิกบานตะการตาที่อยู่ใกล้อารามอาสมคำโบราณกล่าวมาน่านิยมคือเชยชมหญิงงามพร้อมด้วยความดี ว่าบริสุทธิ์ดุจดอกไม้หอมทุกคนย่อมสรรเสริญอยู่อึงมี่แม้รูปงามความชั่วเป็นราคีดังมารีไร้กลิ่นสิ้นราคา